นะครับต่อต่อนะครับอันนี้ก็ เชื่อมวาล์วบริการจุดนี้นะฮะวาล์วสอนในเกตแวคคัม สีน้ำเงินเข้า ตัวนี้ วาล์วบริการ ก็ แวคคัมก็สายสีแดงนะฮะทางน้ำยา ก็สายสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวลองแวคคัมดูก่อนครับเพราะดีมันมีปัญหาเรื่อง เย็นได้แป๊บเดียวนะครับคอมนี่ด้วยร้อนด้วย ลองดูก่อนมันตัดแป๊บเดียวทำงานแป๊บเดียวทำงานนะ แล้วก็รอบสองนี่ไม่เย็นนะครับ ความร้อนขึ้นแต่ว่าไม่เย็น ได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง องศา โอเค แวคคัมแป๊บหนึ่ง ตอนเชื่อมอาจจะไม่ได้ถ่ายนะฮะ นี่นะจุดเชื่อมวางอยู่เนาะ โอเคปิดเกตนะครับ เติมน้ำยาเข้าระบบ นี่นะ เก้าสิบ ประมาณนี้แหละเท่านี้กัน แล้วก็เช็ครอยรั่วหน่อยนะครับ พอเห็นนะมันจะย้อนแสงหน่อย กันเหนียวนะครับไม่มีรั่วมีซึมก็โอเค เท่านี้ครับจะจับกระแสตรงปลั๊กเอานะครับเพราะว่า ตัวนี้ต้องครอบฝา จับตรงนี้มันจะไม่สะดวกเท่าไหร่ จะจับตรงนี้ก็ได้นะ ตรงสายสีไฟสายไฟนี่สีขาวนี่นะ จับตรงนี้ก่อนก็ได้ ตั้งยี่สิบแอมป์ บิดฝาประตู เสียบปลั๊กเดี๋ยวเขาย้ายมาจับตรงปลั๊กเอาอีกทีนะครับ โอเคยังไม่ขึ้นนะนี่ นี่ขึ้นยี่สิบสามองศา สี่องศาอยู่กับหัวกับหางอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยกลับ ท่านี้ก่อน จะดูกระแสแอมป์ก่อน รอแป๊บหนึ่งนะครับ น้อยเวลาเขาตัดแล้วอุณหภูมิต้องอยู่นานพอสมควรอยู่นะ นี่แป๊บเดียวลงแป๊บเดียวขึ้นแป๊บเดียว แล้วล่าสุดไม่ลงเลย โอเคเริ่มทำงานครับ ศูนย์จุดเก้าสอง เก้าศูนย์เริ่มลงนะ ศูนย์จุดแปดสาม อืมอ๋อร้อนจีแล้ว ทำไมร้อนเร็วจัง เทรนเนอร์นี่เออร้อนจีเลย อืมหายร้อน อืม อยู่ยี่สิบห้าองศาอยู่นะ แผงก็ร้อนนะ กระแส ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดแปดสาม อยู่นะครับ น้ำยาอยู่ที่สิบสองอยู่ ความเย็นเริ่มลงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องประกอบพัดลมเข้าไปแล้วนะครับ ไม่งั้นมันระบายความร้อนไม่ได้นะครับ น้ำยาก็ไม่ได้เพิ่มแล้ว ตอนนี้ไปก่อน ถ้ามากก็ค่อยปล่อยออก โอเคครับ ใส่ กรอบไปแล้วนะครับเดี๋ยววัดความร้อนแป๊บนึงอันนี้ลงเร็วนะฮะสิบแปดองศาเลย รอแป๊บนึงเราดูความร้อนนะครับ ที่ต้องรีบปิดนะครับไม่งั้นระบายความร้อนไม่ออกนะครับ จะมีปัญหาอีก ดูก่อนถ้าน้ำยาเยอะก็ปล่อยออกนะครับ ไม่ต้องเอาเคสออกนะครับไม่ต้องครอบฝา อ่ะตอนนี้ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ความร้อน สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด สิบหก นะครับ เราดูแป๊บหนึ่ง โอเคดีขึ้นหรือแย่ลง โอเคครับอันนี้มันสิบองศาแล้วนะ แป๊บหนึ่งจะมีน้ำ โหลออกมาเยอะนะครับจะต้องปล่อยออกให้เหลือศูนย์ ลดความร้อนนะครับ ความร้อนมันสูง ดูกระแสแอมป์แล้วกัน ศูนย์จุดเจ็ด เอาให้ได้ตามเพจแล้วกันนะครับ นี่นะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะ เจ็ดหนึ่ง โอเค ลดความร้อนลงมาด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ สี่สิบเอ็ดจุดหก องศา แอมนี่นะ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ปล่อยออกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะมีปัญหาน้ำหยดด้านนอกตรงนี้นะ เนี่ยจะมีน้ำหยด ตรงนี้ต้องไม่ให้มีน้ำนะครับ เมื่อกี้ก็ใส่มาก็ยังมีน้ำอยู่ ที่มากเกินเป็นน้ำแข็งอีก อ่ะโอเคครับนี่ก็ vacuum test ใหม่อีกทีนะครับ ความร้อน สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ นะ อุณหภูมิก็หนึ่ง หนึ่งองศาอยู่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ยาก็อยู่นี่ความเย็นตีขึ้นมา กระแสแอมก็นิ่งนะครับ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ นะ ศูนย์จุดเจ็ด เอ้ย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม ความร้อนก็นี่แหละ สี่สิบสาม เกจยังใส่อยู่นะครับ ดูว่า น้ำยามากเกินไปไหม อะไรไหมนะครับ สำคัญคือ ท่อน้ำยาต้อง ต้องไม่เป็นนะ ต้องแห้งนะครับ ตรงท่อโลนะครับ เวลาเติมรุ่นนี้ก็น้ำยา อยู่ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ พี ไอ นะครับ ไม่ถึง แปดสิบ นะ เก้าสิบ มากไปนะครับ รอ แบบนึงแดดมันร้อนแดดมันส่องพอดี ตอนนี้ดูว่ากระแสแอมมันนิ่งนะครับ แล้วคราวนี้จะรอดูเขาตัดแล้วว่ามันอุณหภูมิมันรักษาอุณหภูมิได้นานไหมนะครับ ตอนนี้แป๊บเดียวมันหายหมดเลย สี่สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ สี่สิบห้าแล้ว ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ แดดร้อนเลยตอนนี้ ทดลองหลายอย่างเลยนะตัวนี้ ตัวนี้แดดกำลังส่องใช้โฟมกั้นความร้อนอยู่ อ่ะตัดแล้วนะครับ ศูนย์องศา สี่สิบสามจุดสอง รอดูเรื่องน้ำยานะครับน้ำยาย้อนกลับ ใส่เกจไว้ไม่ใช่เราจะดูน้ำยาย้อนกลับ ว่ามันกลับไปถึงที่หกสิบเจ็ดสิบไหมนะครับ หรือว่ามันละลายทันหรือเปล่า หนึ่งองศานะครับอยู่นานอยู่นะตอนนี้ จีลองแรกๆแป๊บเดียวเอง ประตูปิดสนิทนะครับ สี่สิบ พี ไอ แล้วย้อนกลับนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะก่อนหน้านี้มันจะแป๊บเดียว ดูน้ำยาย้อนกลับตอนนี้ สี่สิบ พี ไอ ความร้อน สี่สิบสี่จุดศูนย์ ลมตัดนะครับ สาม ตอนนี้ยังอยู่เจ็ดเหมือนเดิมนะครับ ต้องดูว่าน้ำยาย้อนกลับมันนี่ด้วย มันถึงเจ็ดสิบหรือหกสิบหรือเปล่านะครับ ตอนที่ตัดแล้วนะครับในกรณีที่ไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ ไม่ได้เปิดประตู ต้องนานสักพักอยู่นะครับ ถ้ามันเร็วเกินเนี่ยต้อง ต้องตั้งเวลาอีก มันคาบเวลามันนานหน่อยนะครับให้น้ำยาย้อนกลับมาที่สุดพอดี มันจะไม่แพ้คอมเพรสเซอร์นะครับไม่ใช่อะไร อ่ะอันนี้ทำงานเร็วเดิม แค่ห้าก็ทำแล้วเนี่ย ห้าทำแล้ว ยังไม่เจ็ดเลย ทำงานที่ห้าองศานะ เมื่อกี้ไม่ยังไม่ถึงเจ็ดนะเมื่อกี้ แต่ว่าแรงแรงดันก็ไม่เพิ่มนะ ที่แปดสิบอยู่ตอนสตาร์ทแต่ว่าก็กลับมา ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับ แรงนี่จะกินไฟมากกว่านี้ รอดูอีกสักพักเลย นี่เหมือนเสียงพัดลมด้านในมันทำงานนะ เอาละรอบนี้จะเอาเกจออกก่อนนะครับ มันไม่กินไฟมากก็โอเคแล้ว ต่างกันห้าองศา อ่ะนะครับนี่มาตั้งค่าชดเชยใหม่เองนะครับ กดเซตนี่นะ ตอนนี้ตั้งไปเท่าไหร่นะดู test ดูก่อนนะครับ อี หนึ่ง อี หนึ่ง ลบสี่นะครับจากลบสอง อี สอง อี สอง ก็สิบสองนาทีเหมือนเดิมนะครับระยะห่าง ระยะห่างทำงาน สอง กดไม่ทันเองเมื่อกี้เดี๋ยว หนึ่ง อี สอง อี สาม อี สาม เพิ่มเป็นสี่นาทีนะครับ สี่ อี สี่ อี สี่ เอ่อ อี สี่ เพิ่มเป็นห้านาที อี ห้า อี ห้า ก็เหมือนเดิม หนึ่งองศา นี้ อี เอฟ ไม่เกี่ยวนะฮะ อี หนึ่ง ลบสี่จากลบสอง อันนี้คือตัดนะครับตัดอุณหภูมิ อันนี้ระยะห่างอุณหภูมิ ให้ทำงานสาม สี่นาที อี ห้า โอเคไม่มีอะไรละกดแช่นะครับออก คอมก็ โอเคประมาณนี้เทสดูนะครับไม่ได้ก็ปรับเอานะครับตามหน้างานนะครับพอดี ถ้าเจ้าไหนเขาเปิดบ่อยนะครับก็ต้องตั้งอุณหภูมิสูงขึ้น คร่าวๆนะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฮะยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน ก็คือต้องการระยะให้คอมเพรสเซอร์มันอย่าทำถี่เกินไปนะครับ